ครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทางช่อง DuangDD Channel นะครับวันนี้อาจารย์บอลนะครับมาพร้อมกับไพ่คู่ใจนะครับก็คือไพ่24ไพ่ทาโร่นั่นเองนะครับตัวดวงดูดวงชะตานะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงนี้นะครับเป็นสำหรับเดือนตุลาคมนะฮะดวงของคุณจะเป็นอย่างไรจะอย่างไรนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณขออนุญาตเปิดดวงนะครับทั้งหมด3เรื่องนะครับการงานการเงินแล้วก็ความรักเรื่องละ1กองนะครับกองนี้เป็นเรื่องของการงานนะครับ กองนี้เป็นเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ อีกกองนึงนะครับเป็นเรื่องของความรักเอาไว้สุดท้ายแล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างครับก็พุธกลางวันนะมาลุ้นกันนะครับเรื่องของการงานครับเป็นอย่างไรนะฮะ การงานนะครับได้ ราชินีนะครับถือ เหรียญและ1ดาบนะครับราชินีถือเหรียญเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่พูดถึง การ ได้รับการดูแลนะฮะการได้รับความ ทนุถนอมอบอ้อมหรือการจัดการบางอย่าง นะครับเกี่ยวกับการงานนะครับ อันเนื่องจากงานที่ต้องใช้ความสามารถก็ต้องระวังด้วยนะครับเกี่ยวกับการจัดการเกี่ยวกับเอกสารนะครับหรือเรื่องของ สัญญานะครับหรือ Data ข้อมูลต่างๆนะครับ ในเรื่องของตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ถามว่าดีไหมนะฮะว่าการงานจะดีหรือไม่ดีอาจารย์มองดูว่าค่อนข้างค่อนไปในทางที่ไม่ค่อยดี นะครับเป็นไพ่เตือนซะมากกว่าเตือนในเรื่องของระวังนะระวังเกิดการผิดพลาดในเรื่องของการทำงานนะครับเกิดความเสียหายในเรื่องของการทำงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากคุณมีความตั้งใจคุณมีความ สามารถหรือคุณมีความที่เรียกว่าแน่วแน่ในการทำงานหรือ มีความริเริ่มสร้างสรรค์มีความที่แบบว่าเป็น จัดแจงบริหารตัวเองได้ดีอาจารย์มองดูว่าคุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของการทำงานได้ดีเพราะว่า ควีนนะครับ ราชินีถือเหรียญเนี่ยนะครับอย่างที่บอกครับเป็นไพ่เกี่ยวกับการดูแลการเป็นแม่การจัดการนะครับการจัดการอะไรก็คือการจัดการเกี่ยวกับระบบงานเอกสารหรือคำพูดต่างๆเกี่ยวกับงานของคุณต้องระวังนะครับระวังเกิดการผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปการเงินครับการเงินเป็นอย่างไรนะฮะการเงินนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นไพ่6เหรียญนะฮะการเงินของคุณนะครับนี่มองดูว่ามีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือมีทั้ง6ดาบแล้วก็6เหรียญนะครับได้รับการช่วยเหลือได้รับการ แก้ไขปัญหา จากผู้หลักผู้ใหญ่ ไปในทางที่ดีขึ้นการเงินค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะถึงแม้ว่าอาจจะ มีความขรุขระหรือมีปัญหาแต่คุณก็ยังมีที่พึ่ง มีคนที่คอยช่วยเหลือ มีคนคอยที่ให้ความ support ในเรื่องของ การเงินของคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะฮะไปกันต่อครับสำหรับคนที่รอคอยในเรื่องของ ความรักนะครับ ความรักจบด้วยไพ่4ถ้วยนะครับเห็นไหมฮะผู้ชายกำลังเบื่อหน่ายเมินหน้าหนีนะครับถ้วยนี่คือสัญลักษณ์ของความรักเห็นไหมฮะกำลังเบิร์นหน้าหนีความปรารถนาดีบางอย่างนะครับต้องระวังนะครับความรักของคุณที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหาได้เลยทีเดียวนะครับการทะเลาะ ที่เห็นชัดเจนคือการทะเลาะ นะครับการทะเลาะการผิดใจกันนะครับหรือการที่ต้องลงแรง ทะเลาะค่อนข้างที่จะออกไปแนวลงไม้ลงมือนิดหน่อยนะครับแต่ก็ มันทำให้ทุกอย่างมันเฟลมันไม่ดีขึ้นมันเสียหายมันผิดพลาดมันเหมือนซ้ำเติมความเจ็บช้ำ ไปก็ต้องระวังด้วยนะครับ ขึ้นเรื่องของความเบื่อหน่ายเหน็ดเหนื่อยหน่ายเกี่ยวกับความรักเนี่ยคนโสดยังไม่มีใครเข้ามานะ ส่วนคนมีคู่แล้วก็อาจจะก็ต้องระวังอย่างที่บอกนะครับก็คือการปะทะคารมหรือปะทะความรู้สึกต่างๆที่อาจจะมีปัญหาตามมากันได้นั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณวันนี้อาจารย์หมอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ